กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออน Health Bars Pro กันนะครับผมสร้างโดย Dalibu Studios นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่คือหน้าตา guidebook ของเขานะเขาบอกว่ามีไอหลอดเลือดอะมีทั้งหมดสามสิบหกแบบแล้วก็มีสิบสองสีโหคือเยอะมากเลยนะสามสิบหกแบบอะ โอเคแล้วก็นี่คือสูตร craft ของเขานะ อ่ะตามนี้ฮะแล้วก็เป็นวิธีการใช้งานโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูตั้งค่ากันดีกว่าฮะนี่ฮะตั้งค่า อันแรกฮะ custom health bar ฮะ นี่อุ้ย มีหลายแบบจังอะ biome gaming mob sample แล้วก็อื่นๆไหนดูสิ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเอฟเฟกต์โอ้โหมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันลดจริงด้วยนะนั่นน่ะ ไม่ธรรมดา โอเคแบบเยอะมาก โอ้โห biome มีหลายแบบมากแต่มันก็แอบ มันแอบลกลูกตาเหมือนกันนะบางทีอ่ะดูดิ โอเคเลย แล้วก็ไปดูแบบอื่นกันบ้างฮะมีแบบม็อบด้วยนะ อ๋อแบบม็อบก็จะเป็นเนี่ยเป็นรูปใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ย เออก็แปลกตาดีนะ โอเคแล้วก็ simple อ๋ออันนี้คือแบบธรรมดาธรรมดาฮะ basic พื้นฐานนะ เออก็หลากหลายดีนะหุย มายังไงนี่ <laughs> มาเฉยเลยฮะโอเคครับไหนดูแบบอื่นอีก โหมันเยอะมากเลยอะ Darknet โอ้แต่อันนี้คือรกเลยฮะคืออันไหนที่มันดูรกมันก็แอบดูรกไปเลยเหมือนกันนะ โอเคอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้เป็นเหมือนขวดยาอะไรสักอย่างหนึ่งฮะพอตีแล้วมันก็จะหายไปโอเค โอ้โหคือมันเยอะไปไหนเนี่ย อ่ามีแบบรูปไพ่ด้วยนะ โอเคเลยแล้วก็มีตัวเลข damage ด้วยนะหัวข้อที่สองฮะอันนี้ อ่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวเลข damage นะเป็นตัวเลขที่โชว์อยู่บนหลอดเลือดอีกทีหนึ่งอ่ะเนี่ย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  อ่านี่ครับเห็นไหม โอเคเราเลือกได้เลยนะ อยากได้แบบไหนก็เลือกไปฮะ โอเคไหนดูซิแล้วก็ display display อันนี้เป็นขนาดนะมีปรับขนาดซะด้วยอ่าอยากได้ใหญ่ก็ปรับไปเลย อยากได้เล็กก็ปรับเล็กลง อันนี้ อ่าความสูงฮะ โอ้นี่ไงสูงขึ้นเหนือหัวไปอีก โอ้ใช้ได้ใช้ได้คือปรับแต่งได้ค่อนข้างหลากหลายเลยฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นระยะการเห็นเหรอ เหมือนจะเป็นระยะนะ เหมือนจะเป็นระยะการมองเห็นนะ อันนี้ โอเค แล้วก็อันนี้คือถ้าเลือดเต็มให้ซ่อนไว้ฮะ ถ้าเลือดเต็มให้ซ่อนไว้ แต่ถ้าเราปิดมันจะโชว์หมดเลยหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ฮะ ถ้าเราปิดอะเวลาเลือดเต็มมันจะซ่อนไว้เห็นไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติเราเปิด เดี๋ยวกดเปิดให้ดู อ่ะมันจะเป็นโชว์ฮะ นี่ ต่อให้เลือดเต็มก็จะโชว์ประมาณนั้น และก็เหมือนจะมีแบบสำเร็จรูปด้วยนะ คือหัวข้ออันสุดท้ายฮะ นี่ เราสามารถมาเลือกแบบสำเร็จรูปได้เลยฮะ อ่า คือเขาเซตไว้เรียบร้อยแล้วพวกเนี้ย หรือจะสุ่มก็ได้นะ random mode ฮะ เออ อ่ะ random ให้หมดเลย เฮ้ย อันนี้สวยอ่ะ อ่า หลอดแบบนี้สวยดีฮะ เฮ้ย อันนี้แปลกๆอะโอเค random หมดก็คือ random หมดเลยนั่นแหละ เดี๋ยวขอลองเรียกมา โอ้โหหลากหลายเกิน เฮ้ย แต่ไม่แย่นะ ไม่แย่ ไม่แย่ คือใครชอบแบบที่มันดูมีเอฟเฟกต์เยอะๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย คืออย่างที่ผมชอบใช้อ่ะ มันผมผมชอบอันนี้นะ ผมชอบที่มันแบบดูธรรมดาธรรมดาน่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันรกไปหน่อย แต่อาจจะมีคนชอบอย่างนี้ก็ได้นะ อาจจะมีคนชอบเยอะๆอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็ดูแปลกตาดีเวลาเอาไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ดูดิ <laughs> คือมันดูแปลกตามากเลยอะมีหลายแบบไม่ซ้ำจำเจกันเลยนะเห็นปะโอ้โห อย่างเยอะเลยฮะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจทำจังอะพอตีปุ๊บเป็นบล็อกลาวฮะ อ่า โอ้โห เออ เข้าใจคิดฮะบางอันเนี่ย อย่างแจ่มเลย อันนี้เป็น loading โอเค เออ แล้วก็ผมเกือบจะลืมเปลี่ยนสีให้ดูเลยฮะ นี่ฮะ ตรงส่วน color เนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวลองดูนะ มันเปลี่ยนสีตรงไหนอะ color หรือว่าเราต้องเลือกแบบก่อนปะอ๋อ นี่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  คือเหมือนสีจะเปลี่ยนได้แค่บางอันนะ อย่างอันนี้เปลี่ยนได้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสี อะไรดีอะสีเขียวเห็นไหมอ่า มันจะมีบางอันเปลี่ยนได้ บางอันก็ เนี่ย บางอันมันล็อกสีไม่อยู่แล้วนะ อย่างที่เป็นสายรุ้งอย่างเงี้ย โดนล็อกสีไว้อยู่แล้ว แล้วก็ member ตัวเลขฮะ นี่ อ่า แล้วก็ยกสูงได้ ผมยกสูงให้ดูไปแล้วนี่ อ๋อ ถ้าเราเปิด Random Mode ไว้อยู่ มันจะไม่สามารถ Custom Display ตรงส่วนนี้ได้นะ โอเคเลย จะเปลี่ยนได้แค่สีเท่านั้นนะ โอเค นี่ครับ โอ้โห พอเปลี่ยนสีแล้วก็ ตาลายหนักกว่าเดิม <laughs> โอเคเลยครับ โอ้โห ยังเยอะ เยอะเกิน โอเคผมสำหรับแอดออน Health Bar Pro ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย